สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gacha Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวจาก collabo Re:Zero นะฮะ ก็คือ Ram นะครับ โอเค อะไรนะ อดีตเด็กเผ่า ยักษ์ Ram นะฮะ คือ เห็นอะไรไหมครับ แร่มันอะโคตรเยอะเลยผมจะบอก คือมันไม่ได้เยอะแบบ 4,000 ใช่ไหมแต่มัน เยอะ เดี๋ยวไปดูแร่กันเลยนะฮะ โอเคนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเรื่องแร่เรามาดูเรื่อง skill กันก่อนนะฮะ skill damage นะครับ โจมตี 3,000 ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% แล้วก็กระเด็นถอยหลังนะฮะ ก็น่าจะไม่ไกลมาก ส่วน skill ต่อไปนะครับ ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่อง เพิ่มความเร็ว 140 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 240% นะครับ โอเค จากที่ดู skill มานะ มันอาจจะดูเหมือนธรรมดานะ แต่เลือดก็เยอะอยู่ ถ้าเทียบก็เบาไฟได้ไหม น่าจะได้นะ แต่ผมได้ยินตัวนี้มาว่า มันก็คือหนัง เกาะหุ้มหนังอะคือแบบ เลือดหมดก็ตายอะไรแบบนี้จะเป็นจริงอย่างที่ผมได้ยินมาหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของเกียร์นะ ช่องหน้าค้อนอะไรเดี๋ยวฮะค้อนหรือถ้ามีเกียร์คิดมาช่องหน้าเนี่ยก็ใส่ไปได้นะ แต่ถ้าไม่มีอะไรใส่ค้อนไปก่อนเพราะเลือดมันจะทำให้เลือดมันเยอะขึ้นนะ ส่วนช่องกลางผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่โล่นะ ถ้าจะใช้จริงๆ ใส่กระเป๋า เอ้ยไม่ใช่กระเป๋า <laughs> ใส่รองเท้านะฮะรองเท้ารถแร่น่าจะดีกว่านะ ส่วนเกียร์ช่องท้ายก็กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ โอเค ส่วนเกียร์ที่ผมจะใส่ก็คือเกียร์คริสต์มาสนะฮะ กระดิ่งหมดแล้วแน่เลย ไม่เป็นไร ผมใส่ไอ้เหล้าเตียวหุยแทนนะครับ โอเคมาดู stage หลักกันบ้างดีกว่านะฮะว่ามันจะเด็ดขนาดไหน ไปด่านนี้ด่านเดิมเลยไม่ต้องเปลี่ยนหรอก คือ ผมจะบอกว่าด่านเนี้ย มันทดสอบได้ชัดเจนมากที่สุดแล้วนะฮะจากทุกด่านเนี่ย ชัดเจนจริงเพราะว่ามันมีบอสแค่ตัวเดียวใช่ป่ะ ผมชอบมา ทดสอบด่านนี้แต่ว่า ถ้า ranger ของคุณ ที่คุณคิดว่าเก่งมันแน่จริงนะฮะไปด่าน140เอ้ย444เลย นะฮะ ถ้าไปได้มันก็คือสุดแล้วล่ะแค่นั้นแหละ โอเคมาดูแบบเบื้องต้นกันก่อนดีกว่า โอเค มาแล้วนะฮะ Ram เอาให้มันดีนะครับ ผม ไม่ได้คาดหวังกับตัวเนี้ยแต่แบบ เฮ้ย เอา เดินเร็วอยู่นะเนี่ย โอเคติด stun ไปหนึ่งที ไปละคอมผมไปแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดู damage กันหน่อย ตายไหม คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าแฝงมันเนี่ย ผมว่ามัน อยู่ในระดับปานกลางนะ ไม่ได้ดีมาก แต่ว่า ดู เฮ้ย คอมเป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ค่อยออก skill อะ อ๋อ ลืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้เซ็งเลย ต้องวกกลับมาเปลี่ยนเกียร์อีกรอบ คือช่องท้ายเนี่ย เมื่อกี้ผมลืมใส่ใช้ skill ใช่ปะล่ะ มันเลยไม่ค่อยออก skill นะฮะ ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวไปลองกันอีกรอบหนึ่ง มาละ มาละ ปั๊บแล้วนะฮะ ชึบ ชึบ ออก skill ดิ ตีดิเฮ้ย ติด stun ง่ายพอสมควรเลยตัวนี้ ว่าละ คือทุกอย่างนะฮะ ถ้าแร่มันไม่ได้เยอะขนาดเนี้ย ผมก็พอจะเข้าใจได้ แต่เนี่ยแร่ 2,000 กว่า คิดดู แล้วเราจะไปเสียแร่เยอะกับตัวนี้เพื่ออะไร ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะ ผมก็แนะนำให้ใส่รองเท้าไปเลย อย่าแบบ ถ้ายังไม่มีเกียร์7ดาวดีๆนะ ใส่รองเท้าไปเลย ให้มันลดแร่ไปเลย ไม่งั้น จะใช้จริงอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ เปลืองแร่มากเลยนะ เปลืองแร่ทีมอ่ะ เมื่อกี้เห็น skill แล้วนะ มันก็ แค่พอสมควร แถมยังไม่ทะลุอมตะอีกใช่ป่ะ ก็ใครจะใช้ตัวนี้ก็คิดดีๆแล้วกันนะ เพราะว่า ถ้าจะให้เทียบนะ ผมไปเทียบกับเบาไฟ เบาไฟแร่เยอะเหมือนกัน แต่เบาไฟ skill มันทะลุอมตะไง ซึ่งเบาตัวนี้กับเบาไฟผมว่าเบาไฟติด stun ง่ายกว่า แต่ก็ พอๆกันนะฮะ เรื่องแร่เนี่ย โอเค แล้วดู damage มัน คือเข้าใจนะว่ามัน140แต่ว่ามันเบาจังวะ ใส่พลังเหรอ น่าจะใช่ โอเค ขออนุญาตตัดจบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองในสนามจริงกันเลยดีกว่านะฮะ PVP มา โอเค เดี๋ยวไปดู battle เล็กๆกันก่อนเลยนะครับ คือว่าตัวเนี้ย ผมมีตัวที่คิดว่ามันน่าจะสูสีกันอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งแต่ยังไม่บอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปชนกับเบลก่อนดีกว่า ก็จะดูว่าการติดสถานะของมันเนี่ย เบลกับตัวเนี้ยไหนมันติดง่ายกว่านะ ผมจะ ก็ทดสอบเล่นๆนะ ไม่ต้องคิดมาก คือผมไม่ได้คิดมาก โอเค ส่วนเรื่องใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ ก็ ถ้าเบลมันไม่โดนจรวดยิงตายซะก่อนก็ น่าจะชนะตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยนะฮะ โอเค ผมเอามา2ตัวนะฮะ เอามากัน ระเบิดกันจรวดให้เบลนะฮะ แต่มันก็ไปอยู่ข้างหน้าเลยเอา โอเค ติดสตันง่ายทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่ แต่ว่า ทำไมมันไม่ออก skill สักทีอะ ดูเหมือนว่าเบลจะทำสตันกับตัวนั้นอย่างเดียวเลยนะ คือเบลเนี่ยผมจะบอกให้ตอนมันมาแรกๆอ่ะ มันเป็นตัวที่ skill ทุกอย่างมันดูดีมากเลยนะ แต่ค่าแฝงมันอะ ไม่รู้ผมคิดไปคนเดียวหรือเปล่านะ แต่ว่ามันบางไปหน่อย ถ้าใช้เวล140ก็คือแบบบางอ่ะ มันบางมากเลย ต้องมีเกียร์ดีๆอ่ะ พูดงี้ดีกว่า อ้าว ตาย เฮ้ย ตายแล้วเหรอ โอเค จากที่ดูมานะฮะ ดูเหมือนมันจะไม่หลบอะไรเลย <laughs> โดนอย่างเดียวอ่ะ ดูเมื่อกี้ เบลก็หลบได้ เอาเป็นว่ารอบนี้ผมให้เบลเหนือกว่าก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าแบบ ใช้ยากจริงตัวเนี้ย เรื่องแร่เรื่องอะไรอีก มา ลองสนามจริงกันเลย ออกมาแล้วนะฮะ โอเค อุลตร้าแมนเหรอ ไม่ เราอะเราใช้ ผมเอาอุลตร้าแมนใส่ทีมมาได้นะ ลีกแถวนี้มันยังง่ายอยู่นะฮะ ก็แบบ ผมจะบอกเลยว่าลีกแถวเงินทองอะไรแบบนี้ ถ้าสุ่มได้ตัวเก่งตัวหนึ่งอะแล้วปั้นแม็กนะ แบบโคตรโหดอะ ตัวไม่ต้องเก่งก็ได้ แต่ธาตุอะเน้นน้ำกับไม้นะ เพราะว่าลีกล่างๆอะ ยังมีน้ำเยอะอยู่ ต้องบอกได้เลยว่าเยอะนะฮะ โอเค ก็สบายนะฮะ แถวเนี้ย อ่ะ มาละ อินุยาชะ อินุยาชะนี่ มันมา2เดือนใช่ป่ะ ตอนอินุยาชะกับรุ่นลูกของมันเนี่ย ผมจะบอกว่าถ้าใครสุ่มได้ตอนหลังนะ มันก็ไม่ควรจะเอามาใช้อยู่แล้วป่ะ แต่ว่า เน้นสะสมนะ เน้นสะสม ผมเข้าใจ แบบถ้าเอามาใช้เหรอ เอามาใช้ ลีกประมาณไหนดี ทองหนึ่งอะยังพอได้อยู่ พอได้อยู่นะ เป็นธาตุน้ำ โอเค เป็ดนะฮะ เมื่อกี้เห็นป่ะ มันปั้นแม็กแล้วด้วย คือผมก็ปั้นแม็กแล้วนะ แบบ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่ามัน แต่ถ้าจะใช้จริงๆอะ คือตอนนั้นผมใช้แบบจัดการในพวก สายไหวพริบที่วิ่งมันเร็วๆนะ มันก็ใช้ได้ดีอะ แต่ว่าตอนนั้นผมไม่รู้เป็นอะไรอยากปั้นมันมากเลยนะ ก็ ผมก็พลาดเองนี่แหละที่ไปปั้นตัวที่มันไม่ค่อยเก่งอะนะ คือ กบฟ้ามันก็ สมัยเนี้ยมันหาง่ายใช่ไหม แต่สมัยก่อนอะมันไม่ได้หาง่ายเลย นะ ตอนที่ยังไม่มีกระดานมีอะไรแบบเนี้ย อ่ะโผล่มาแล้วตัว9ดาว มันชื่ออะไรวะ คือถามว่าผมคิดยังไง9ดาวนะ ผมคิดว่า มันก็เก่ง แต่มัน อย่าไปคิดว่ามันเหนือกว่า8ดาวมากนะ 8ดาวแบบ เกียร์ดีๆ แม็กอะไรแบบนี้มันก็ยังพอที่จะสู้9ดาวได้อยู่ แต่มันมีบางตัวจริงๆอะที่9ดาวแล้วมันโคตรโกงอะ แบบ เอมิเลียอะไรแบบเนี้ย คือผมไม่เจอมันจริงๆนะ แล้วแบบ เฮ้ย โกงไปเปล่า พูดจริงมันโหดมาก ก็ใครยังสุ่มไม่ได้นะฮะ แนะนำให้ เติมก็ได้ เติมก็ได้ถ้ามีเงินนะ เติมสุ่มอะไร แล้วถ้าได้ไม่เสียใจแน่นอนนะฮะ เอมิเลีย แต่ถ้าไม่มีงบจริงๆก็ อดทนนะครับ อนาคตยังไงก็มีตัวเก่งมาอยู่แล้วล่ะ แต่แค่มันจะเก่งขนาดไหน เก่งกว่าตัวนี้ไหม ก็รอดูนะครับ โอเค ลืมสรุปเลยเนี่ย สำหรับ Ram นะฮะ แร่เยอะไปหน่อยนะฮะ ส่วน skill อะไรแบบนี้ก็ คือผมอะ ถ้าผมก็ไม่ใช้หรอก แบบถ้า ID มันโหดมากแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีตัวนะฮะ ก็ ค้อนรองเท้ากระเป๋าไปเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้กากมาก แต่ก็ไม่ได้เก่งเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ